มีบางครั้งที่ความเจ็บปวดในชีวิตนั้นรุนแรง จนเราแทบไม่อาจทนได้ หลายคนรู้สึกเหมือนว่า ความทุกข์นั้นเป็นเพียงสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความเหงา ความผิดหวัง และความเศร้าโศก อัดแน่นอยู่ในใจ จนบางครั้งจิตใจก็เริ่มคิดถึงหนทางที่จะหลีกหนีจากความเจ็บปวดนี้ แต่การฆ่าตัวตายไม่ได้เป็นทางออกที่แท้จริง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต และเข้าใจผลของกรรม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง กรรมไม่เคยโกหก สถานที่แห่งความจริงของชีวิตและผลของกรรมค่ะ การฆ่าตัวตายเป็นกรรมหนักชนิดหนึ่งในทางพุทธศาสนา เพราะมันเป็นการจบชีวิตของตัวเองโดยไม่ผ่านวาระธรรมชาติ และการทำเช่นนี้ย่อมสร้างความไม่สงบให้กับจิตวิญญาณโดยตรง วิญญาณที่จากร่างกายไปโดยไม่ได้เตรียมตัว หรือเกิดจากความโกรธ เศร้า หรือท้อแท้ มักต้องเผชิญกับความทุกข์อย่างต่อเนื่อง ในโลกทางธรรม การฆ่าตัวตายไม่ได้หมายถึงเพียงการจากโลกไปเฉยๆ แต่การผูกพันวิญญาณไว้กับความทุกข์ที่ยังไม่ได้คลี่คลาย ความเศร้า ความโกรธต่อชีวิต หรือความเสียใจที่มีต่อครอบครัวและตัวเอง ยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ฆ่าตัวตาย วิญญาณเหล่านี้มักวนเวียนในสภาพที่เรียกว่า ระหว่างโลก บาโด ซึ่งไม่สามารถไปสู่ภพใหม่ที่สงบได้ทันที สาเหตุที่ทำให้วิญญาณต้องอยู่ในสภาพนี้ มาจากความไม่เข้าใจในชีวิตและกรรมที่ตนเองสร้าง การฆ่าตัวตายคือการขัดขวางวงจรของชีวิตตามธรรมชาติ และการทำลายโอกาสที่จะใช้ชีวิตให้เป็นไปตามกรรมเดิม วิญญาณที่จากโลกไปแบบนี้จึงต้องเผชิญกับความทุกข์ของตัวเอง และบางครั้งยังต้องรับผลกรรมต่อเนื่องจากอดีต หลายคนที่ฆ่าตัวตาย เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หรือความเจ็บปวดมากเกินกว่าจะทน การกระทำเช่นนี้จึงเป็นผลจากความยึดมั่น ความไม่เข้าใจ และความทุกข์ที่สะสม การฆ่าตัวตายไม่สามารถลบทุกข์นั้นได้ แต่กลับเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่หนักหน่วงต่อวิญญาณ ในทางพุทธศาสนา วิญญาณที่ฆ่าตัวตายมักต้องเผชิญกับอารมณ์และความรู้สึกซ้ำซาก บางครั้งวิญญาณจะรับรู้ถึงความเจ็บปวดของการตายเอง รู้สึกถึงความสูญเสียและความเสียใจต่อครอบครัวและผู้ที่รัก ความเศร้าที่เหลืออยู่เป็นสิ่งที่หนักหน่วง เพราะมันเกิดจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อชีวิตตัวเอง นอกจากนี้การฆ่าตัวตายยังส่งผลต่อโอกาสในการเกิดใหม่ วิญญาณเหล่านี้อาจต้องชดใช้กรรมหนักในภพถัดไป การทำลายชีวิตตัวเองเป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับหลักธรรม การเผชิญกับผลกรรมจึงมีทั้งความทุกข์ ความไม่สงบ และอาจเกิดในรูปแบบต่างๆ ตามผลของกรรมเดิมที่สะสม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ วิญญาณที่ฆ่าตัวตายมักไม่สามารถไปสู่ภพที่สงบได้ทันที เพราะจิตใจยังคงอัดแน่นด้วยความเศร้า ความเสียใจ และความโกรธต่อตัวเองทำให้วิญญาณเหล่านี้ต้องอยู่ในสภาพกึ่งกลางระหว่างโลกและปรโลก อยู่ในความมืดมิดของความทุกข์และความไม่สงบ เมื่ออยู่ในสภาพนี้ วิญญาณจะต้องรับรู้ถึงผลกระทบของการกระทำตัวเอง ทั้งต่อครอบครัว เพื่อนฝูง และสังคมรอบตัว การกระทำที่จบชีวิตตัวเองไม่ได้ทำให้ปัญหาหมดไป แต่กลับสร้างแรงกดดันทางจิตวิญญาณที่หนักหน่วงขึ้น การรับรู้ถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวด เพราะมันสะท้อนให้เห็นความจริงของกรรมและชีวิต ในขณะเดียวกัน การฆ่าตัวตายยังสามารถเชื่อมโยงกับเวรกรรมเก่าที่วิญญาณเคยสร้างไว้ การจบชีวิตตัวเองอาจเป็นผลจากกรรมในอดีตที่ส่งผลให้เกิดความทุกข์สะสมในชีวิตนี้ การฆ่าตัวตายจึงเป็นการสานต่อกรรมเดิมและสร้างกรรมใหม่ในคราวเดียว สำหรับครอบครัวและผู้ที่อยู่รอบข้าง การสูญเสียจากการฆ่าตัวตายเป็นสิ่งที่เจ็บปวดยิ่ง เพราะความรัก ความผูกพัน และความเสียใจต่อการจากไป มักทำให้เกิดความโศกเศร้าและความทุกข์อย่างต่อเนื่อง การกระทำเช่นนี้จึงไม่เพียงส่งผลต่อผู้ที่ฆ่าตัวตาย แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง การเข้าใจธรรมชาติของกรรมและชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนที่เคยคิดหรือมีความคิดเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย เราต้องเข้าใจว่าการตัดสินใจจบชีวิตไม่ได้เป็นทางออก แต่กลับสร้างเงื่อนไขที่ทำให้วิญญาณต้องเผชิญกับความทุกข์และกรรมซ้ำซ้อน
วิญญาณที่ฆ่าตัวตาย มักพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่เหมือนถูกจำกัด ไม่สามารถไปไหนได้อย่างอิสระ การเคลื่อนไหวทางจิตวิญญาณเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เพราะความคิดในการฆ่าตัวตายสร้างเงื่อนไขของความทุกข์ทางจิต ซึ่งไม่สามารถหลีกหนีได้ง่าย ๆ หนึ่งในผลกรรมที่ชัดเจนคือการเกิดความรู้สึกผิด และโทษตัวเองอย่างรุนแรง วิญญาณรับรู้ถึงการทำลายชีวิตตัวเอง การตัดสินใจที่ทำลงไปทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ การอยู่กับความรู้สึกผิดนี้ทำให้จิตวิญญาณไม่สงบ ไม่สามารถพักผ่อนหรือไปสู่ภพใหม่ที่เหมาะสมได้ ในบางกรณี วิญญาณที่ฆ่าตัวตายอาจต้องเผชิญกับแรงดึงดูดของวิญญาณที่มีความทุกข์ หรือวิญญาณที่ติดอยู่ ซึ่งเป็นวิญญาณที่เคยกระทำกรรมรุนแรง หรือยังไม่คลี่คลาย ความผูกพันกับความทุกข์เหล่านี้ทำให้วิญญาณฆ่าตัวตายติดอยู่ในสภาพซ้ำซ้อนของความทุกข์ หลายคนสงสัยว่าทำไมวิญญาณจึงต้องอยู่ในสภาพนี้นาน ทั้งๆที่ความตั้งใจอาจต้องการเพียงจบความทุกข์ชั่วคราว คำตอบอยู่ที่กฎแห่งกรรม ทุกการกระทำสร้างผลของมันเอง การฆ่าตัวตายเป็นการกระทำที่รุนแรงต่อชีวิตทำให้เกิดกรรมหนัก วิญญาณจึงต้องเผชิญผลของการกระทำเหล่านั้นก่อนที่จะไปสู่ภพใหม่ นอกจากนี้การฆ่าตัวตายยังสะท้อนถึงความทุกข์ภายในที่ไม่ถูกเยียวยา หากบุคคลนั้นมีความเศร้า โทสะ หรือความกลัวสะสม วิญญาณจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ในโลกหลังความตาย เพราะไม่มีร่างกายที่จะช่วยบรรเทาอารมณ์ ความรู้สึกเหล่านี้กลายเป็นพลังงานที่หนักหน่วงสำหรับจิตวิญญาณ วิญญาณที่ฆ่าตัวตายจึงมักพบว่าตัวเองวนเวียนในความทรงจำและความเสียใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ความพยายาม ความเจ็บปวด และความผิดหวัง กลายเป็นภาพซ้ำซากที่ทำให้จิตใจไม่สงบ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวงจรของความทุกข์ ซึ่งไม่ได้สิ้นสุดทันที เพียงเพราะร่างกายได้จากไป อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือวิญญาณฆ่าตัวตายมักมีความผูกพันกับครอบครัวและผู้คนรอบข้าง ความเสียใจของผู้ที่ยังอยู่บนโลก ส่งพลังกลับมายังวิญญาณ สร้างความทุกข์เพิ่มขึ้น ความเศร้าโศกของครอบครัวเป็นแรงที่ทำให้วิญญาณไม่สามารถไปสู่ภพใหม่ได้อย่างสงบ ในธรรมะเราเรียนรู้ว่าชีวิตคือโอกาสในการชำระกรรมและสร้างความดี การฆ่าตัวตายตัดโอกาสนี้ไป วิญญาณต้องเผชิญกับความจริงของกรรมที่ทำ ความทุกข์สะสม และผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง การเผชิญหน้ากับความจริงนี้เป็นเรื่องยาก แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้วิญญาณเรียนรู้และเติบโต บางครั้งวิญญาณที่ฆ่าตัวตายอาจได้รับความช่วยเหลือจากธรรมะและบารมีของผู้มีบุญ เช่น การสวดมนต์ การทำบุญ และการเจริญภาวนา การกระทำเหล่านี้สามารถช่วยลดความทุกข์ และเปิดทางให้วิญญาณได้รับความสงบ และโอกาสในการเกิดใหม่ที่ดีกว่า อย่างไรก็ตาม หากวิญญาณเหล่านี้ยังคงยึดติดกับความโกรธ ความเสียใจ หรือความกลัว การวนเวียนในโลกกลางจะดำเนินต่อไป วิญญาณอาจพบกับความเจ็บปวดทางจิตซ้ำๆ จนกว่าจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และยอมรับความจริงของกรรม การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออก แม้จะดูเหมือนว่าสิ้นสุดความทุกข์ในทันที แต่ในระดับจิตวิญญาณนั้น ความทุกข์ไม่ได้หายไป วิญญาณยังคงเผชิญกับผลของกรรม และความทุกข์ที่เกิดจากการตัดสินใจนั้น ซึ่งอาจหนักหน่วงกว่าเดิม การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตและการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เราจะเข้าใจว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการเลือกหนีจากชีวิตไม่ได้ทำให้ความทุกข์หมดไป แต่กลับสร้างกรรมใหม่และความทุกข์ซ้อนให้วิญญาณ ดังนั้นสำหรับผู้ที่กำลังทุกข์หนัก หรือคิดถึงการฆ่าตัวตายจำเป็นต้องรู้ว่าการทำเช่นนั้นไม่ได้เป็นทางออกที่แท้จริง การขอความช่วยเหลือ การพูดคุย การสวดมนต์ หรือการทำจิตใจให้สงบด้วยธรรมะ ล้วนเป็นวิธีที่ลดความทุกข์ และสร้างโอกาสให้ชีวิตและวิญญาณได้เรียนรู้
เมื่อเราพิจารณาเรื่องวิญญาณหลังการฆ่าตัวตาย จะเห็นได้ว่ามันเป็นการวนเวียนในสภาพแห่งความทุกข์และความไม่สงบ วิญญาณจะถูกบังคับให้เผชิญกับอารมณ์ที่หนักหน่วงอย่างต่อเนื่อง ความเศร้า ความโกรธ ความเสียใจ และความกลัว คือสิ่งที่ตามติดวิญญาณไปในทุกมิติ หลายครั้ง วิญญาณเหล่านี้จะพบกับความสับสนในตัวเอง เพราะพวกเขาไม่ได้เตรียมตัวสำหรับความตายและโลกหลังความตาย วิญญาณบางดวงยังคงเข้าใจผิด คิดว่าการฆ่าตัวตายเป็นการแก้ปัญหา แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม มันการสร้างความทุกข์และผูกพันกรรมใหม่ ในขณะที่อยู่ในโลกกลาง ระหว่างชีวิตกับปรโลก วิญญาณอาจเห็น ความทรงจำของชีวิตที่ผ่านมา ทุกความเจ็บปวด ทุกความผิดหวัง ทุกความเสียใจ กลับปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อให้วิญญาณได้เรียนรู้และเข้าใจความจริงของกรรม อีกหนึ่งสิ่งที่วิญญาณต้องเผชิญคือ แรงกดดันจากพลังชีวิตในโลกทางกายภาพ ความเศร้าของครอบครัวและผู้คนรอบข้าง สร้างพลังงานที่หนักหน่วงต่อวิญญาณทำให้เกิดความทุกข์ซ้ำซ้อน วิญญาณอาจรู้สึกถึงความโศกเศร้าของคนที่รัก ความผิดหวัง ความเสียใจ และความโกรธที่เกิดขึ้นจากการตายโดยไม่สมเหตุสมผล วิญญาณที่ฆ่าตัวตายยังต้องเผชิญกับผลกรรมเดิมที่สะสมมา ทั้งจากอดีตชาติและชีวิตปัจจุบัน กรรมเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับความโกรธ ความโลภ ความริษยา หรือความไม่เข้าใจในหลักธรรม การฆ่าตัวตายเป็นการสานต่อกรรมเหล่านี้ทำให้ผลกรรมหนักขึ้น และเกิดการวนเวียนในสภาพทุกข์ การอยู่ในสภาพนี้ทำให้วิญญาณต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญความจริงของตัวเอง บางครั้งพวกเขาอาจพบวิญญาณอื่นที่มีกรรมคล้ายกัน การพบเจอกับวิญญาณเหล่านี้ทำให้เกิดการสะท้อนและการเรียนรู้ถึงผลของการกระทำ แต่ก็ยังสร้างความทุกข์ต่อเนื่อง หากวิญญาณยังไม่ปล่อยวาง การช่วยเหลือวิญญาณเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ผ่านการทำบุญ การสวดมนต์ และการเจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างพลังบวกที่ทำให้วิญญาณมีโอกาสสงบ ลดความทุกข์ และเตรียมตัวสำหรับการเกิดใหม่ที่เหมาะสม พลังบารมีของผู้ทำความดีสามารถช่วยให้วิญญาณเคลื่อนผ่านความทุกข์ได้ช้าลง หรือสงบลง อย่างไรก็ตาม หากวิญญาณยังยึดติดกับความโกรธ ความเสียใจ หรือความทุกข์ การวนเวียนของพวกเขาจะดำเนินต่อไปในสภาพซ้ำซ้อน ความทุกข์ไม่หายไปง่ายๆ เพราะจิตวิญญาณยังไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การยอมรับความจริงและการเข้าใจกรรมเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้วิญญาณสงบ สำหรับผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตายหรือมีความคิดเช่นนั้น การเข้าใจเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องตระหนักว่าการฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออก แต่กลับเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่หนักหน่วงต่อวิญญาณและคนรอบข้าง ความทุกข์ไม่ได้หมดไป แต่กลับทวีความรุนแรงทั้งทางจิตวิญญาณและทางโลก สิ่งสำคัญคือการเข้าใจชีวิตและความทุกข์ ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวด การเรียนรู้ที่จะเผชิญและปล่อยวางความทุกข์ เป็นหนทางที่จะทำให้ชีวิตสงบ และวิญญาณสามารถเกิดใหม่ในภพที่ดีขึ้น ในโลกทางธรรม วิญญาณฆ่าตัวตายมักอยู่ในโลกกลางของความมืดมิด ซึ่งไม่มีร่างกายและไม่สามารถสัมผัสโลกทางกายภาพได้อย่างเต็มที่ แต่กลับรับรู้ถึงอารมณ์และความทุกข์ที่สะสมอยู่ สิ่งนี้เป็นบทเรียนสำคัญให้เราเห็นว่าการทำลายชีวิตตัวเองไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ได้
สำหรับครอบครัวและผู้ที่อยู่รอบข้าง การรู้จักช่วยเหลือผู้ที่มีความคิดฆ่าตัวตายเป็นสิ่งสำคัญ การพูดคุย การให้กำลังใจ และการชี้นำไปสู่ธรรมะ สามารถช่วยลดความทุกข์ และเปิดทางให้วิญญาณไม่ติดอยู่ในความทุกข์ซ้ำซ้อน การฆ่าตัวตายไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดสิ้นสุด แต่สร้างกรรมและความทุกข์ใหม่ให้กับวิญญาณ การเผชิญหน้ากับผลกรรมนี้เป็นสิ่งที่หนักหน่วง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้วิญญาณเรียนรู้และเติบโต ดังนั้น การเข้าใจความจริงของชีวิต การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และการสร้างกรรมดี จึงเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้วิญญาณและชีวิตมีโอกาสสงบและสมดุล การฆ่าตัวตายเป็นเพียงทางลัดที่ดูเหมือนง่าย แต่แท้จริงแล้วกลับสร้างความทุกข์ซับซ้อนที่ยากจะหลีกเลี่ยง
ในสภาพของวิญญาณที่จากด้วยการฆ่าตัวตาย ความรู้สึกที่เด่นชัดที่สุดคือความว่างเปล่าและโดดเดี่ยว พวกเขาไม่อยู่ในโลกของคนเป็น และก็ยังไม่ถึงภพใหม่ที่สงบได้เต็มที่ ความรู้สึกนี้แตกต่างจากความตายตามธรรมชาติ เพราะจิตไม่ได้มีความพร้อม ไม่ได้มีสติในขณะที่สิ้นลม จึงเกิดความมืดมัว ความลังเล และความทุกข์ที่หนักขึ้น จิตที่ยังคงยึดติดอยู่กับความเศร้า ความโกรธ และความสับสน จะสร้างภาพซ้ำๆในใจของเหตุการณ์ก่อนตาย หรือความรู้สึกที่นำไปสู่การฆ่าตัวตาย เหมือนดูภาพยนตร์ซ้ำไปมาโดยไม่มีปุ่มหยุด วิญญาณจึงรู้สึกเหมือนติดอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออก นี่เป็นสิ่งที่ธรรมะอธิบายว่าเป็นผลของจิตก่อนตายที่ยังไม่บริสุทธิ์ เมื่อจิตยังคงหมุนวนอยู่กับภาพเหล่านี้ การรับรู้ของวิญญาณก็จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และเสียงสะท้อนของอารมณ์ที่ทำให้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทรมาน แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นผลของกรรม และเจตนาของตัวเองอย่างชัดเจน ในบางกรณี วิญญาณเหล่านี้อาจรับรู้ถึงความพยายามของคนที่ยังอยู่บนโลกในการช่วยเหลือพวกเขา เช่นการสวดมนต์ การทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือการแผ่เมตตา สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ในความมืดของโลกกลาง ช่วยบรรเทาความทุกข์ และเป็นทางให้วิญญาณค่อยๆ เบาบางความยึดติด แต่ถ้าวิญญาณยังไม่ยอมรับความจริง และยังคงหมกมุ่นกับความโกรธ ความเสียใจ หรือความกลัว แสงสว่างนั้นก็จะถูกบดบัง ทำให้วิญญาณยังคงติดอยู่ในความมืดและความทุกข์ การปล่อยวางและการเปิดใจรับเมตตาจากผู้อื่นเป็นสิ่งจำเป็นในการก้าวข้ามสภาพนี้ การทำความเข้าใจตรงนี้จึงช่วยให้เราในฐานะคนเป็น ได้เห็นคุณค่าของชีวิต และการอยู่กับความทุกข์อย่างมีสติ เพราะทุกความทุกข์ที่เราเผชิญเป็นผลของกรรม และเป็นบทเรียนให้เราเติบโต การฆ่าตัวตายเป็นการปิดประตูของบทเรียนนี้ และเปิดประตูสู่ความทุกข์ที่ซับซ้อนกว่า ในขณะที่อยู่ในสภาพโลกกลาง วิญญาณจะเริ่มตระหนักถึงความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง บางดวงจะค่อยๆเรียนรู้ว่าการทำลายชีวิตตัวเองไม่ได้แก้ปัญหา และความทุกข์ทั้งหมดที่มีอยู่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และปล่อยวาง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี
สิ่งนี้อาจใช้เวลาเป็นปีๆหรือมากกว่านั้นในโลกวิญญาณ อีกด้านหนึ่ง การสวดมนต์หรือการทำบุญของผู้ที่อยู่บนโลก สามารถเป็นสะพานเชื่อมให้วิญญาณเหล่านี้ก้าวข้ามความทุกข์ได้ง่ายขึ้น การอุทิศส่วนกุศลเป็นพลังงานบวก ที่ช่วยให้จิตวิญญาณค่อยๆ สงบลง ยอมรับความจริงและพร้อมสำหรับการเกิดใหม่ วิญญาณที่ฆ่าตัวตายจำนวนมากจะเกิดความรู้สึกอยากแก้ตัว อยากกลับมาแก้ไขสิ่งที่ทำ อยากกลับมาใช้ชีวิตใหม่ แต่ไม่สามารถทำได้ทันที ความรู้สึกนี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ซ้ำซ้อน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะยอมรับกรรม หากวิญญาณเหล่านี้ค่อยๆ เปิดใจและปล่อยวางความโกรธและความเสียใจ พลังงานของกรรมที่เคยหนักจะค่อยๆ เบาบางลง จิตวิญญาณจะเริ่มมีโอกาสเข้าสู่ภพใหม่ที่เหมาะสมกว่า บางครั้งอาจไปเกิดในภพที่ยังมีความทุกข์อยู่บ้างเพื่อชดใช้กรรม แต่จะมีโอกาสเรียนรู้และแก้ไขในชีวิตใหม่นั้น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการตระหนักว่าทุกชีวิตมีคุณค่า และทุกความทุกข์สามารถผ่านไปได้ด้วยสติและธรรมะ การฆ่าตัวตายไม่เพียงแต่ทำลายร่างกาย แต่ยังทำลายโอกาสทางจิตวิญญาณที่จะเติบโตในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เราก็ยังมีทางเลือกที่ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย เราสามารถเลือกที่จะหันหน้าเข้าหาธรรมะ เลือกที่จะพูดคุย เลือกที่จะยอมรับความช่วยเหลือ และเลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อเรียนรู้และปล่อยวาง นั่นคือหนทางที่แท้จริงที่จะพาวิญญาณไปสู่ความสงบ เมื่อวิญญาณค่อยๆ เริ่มเข้าใจความจริงของกรรม และชีวิต การยอมรับความทุกข์และปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความกลัว คือจุดเริ่มต้นของความสงบ แม้จะอยู่ในโลกกลาง วิญญาณสามารถเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ผูกพันกับความทุกข์เดิม และมุ่งสู่สภาวะที่เหมาะสมสำหรับการเกิดใหม่ บางดวงอาจต้องใช้เวลาเป็นปีๆ หรือมากกว่าในการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แต่การได้รับพลังบวกจากการทำบุญ การสวดมนต์ หรือการแผ่เมตตา สามารถช่วยให้วิญญาณค่อยๆ เคลื่อนจากความมืดของความทุกข์ เข้าสู่แสงแห่งการเรียนรู้และการให้อภัยตนเอง การเข้าใจว่าการฆ่าตัวตายไม่ได้เป็นทางออก แต่เป็นการสร้างกรรมหนักให้ตัวเอง เป็นบทเรียนสำคัญที่ทุกคนควรเรียนรู้ เรื่องนี้ช่วยให้เรามีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่กำลังทุกข์และต่อครอบครัว การเข้าใจกรรมและผลของการกระทำจะช่วยให้เราไม่ตัดสินผู้อื่น แต่พร้อมให้การสนับสนุนและความเมตตาสำหรับผู้ที่เคยคิดถึงการฆ่าตัวตาย สิ่งสำคัญคือการหันมาสนใจตัวเองและชีวิตรอบข้าง มองหาความช่วยเหลือ และยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การสวดมนต์ การทำบุญ การพูดคุยกับผู้ที่เชื่อถือได้ และการเจริญสติ สามารถช่วยให้ชีวิตและจิตวิญญาณสงบลง วิญญาณที่เคยฆ่าตัวตาย จะค่อยๆเรียนรู้ว่า การปล่อยวางและยอมรับกรรม เป็นหนทางที่จะนำไปสู่การเกิดใหม่ที่สงบ และมีโอกาสเรียนรู้มากขึ้น ทุกชีวิตมีค่า ทุกความทุกข์มีบทเรียน และทุกการกระทำมีผลต่อวิญญาณของเรา เราควรจำไว้ว่า แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด การหันหน้าเข้าหาธรรมะ การสร้างกรรมดี และการปล่อยวางความทุกข์ คือวิธีที่จะทำให้จิตใจสงบ และวิญญาณสามารถก้าวไปสู่ความสงบและสมดุล การฆ่าตัวตายเป็นทางลัดที่ดูเหมือนง่าย แต่แท้จริงแล้วกลับสร้างความทุกข์ซับซ้อนและกรรมหนัก ดังนั้น ทุกชีวิตคือโอกาส ทุกความทุกข์คือบทเรียน และทุกการกระทำล้วนมีผล วิญญาณที่เคยฆ่าตัวตาย ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับความจริง เพื่อให้สามารถก้าวไปสู่ภพใหม่ที่สงบและเหมาะสม การเข้าใจเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต และความหมายของกรรม ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจากช่องกรรมไม่เคยโกหก หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ